Central พัฒนาผนึกพันธมิตรหน่วยงานโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น ดี พี ประจำประเทศไทยและภาครัฐเอกชน ประกาศความยิ่งใหญ่เนรมิตพื้นที่ศูนย์การค้า Central ทั่วประเทศ ให้เป็นพื้นที่แห่งการเฉลิมฉลอง Pride Month เดือนแห่งความภาคภูมิใจของ แอล จี บี ที คิว ไอ เอ เอ็น พลัส ทั่วโลก กับงาน Thailand's Pride Celebration สองพันยี่สิบสี่ Pride for All ชูไทยแลนด์มาร์ค Pride ระดับโลก พร้อมขับเคลื่อน Festive Economy อัดอีเวนต์ฉลองตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนี้ที่ศูนย์การค้า Central ทั่วประเทศ กระตุ้นเศรษฐกิจและท่องเที่ยวไทย ผลักดัน Pride ไทย มุ่งสู่การเป็นเจ้าภาพ World Pride สองพันสามสิบ
เราอยากจะร่วมมือกันนะครับที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เรียกว่าต้อนรับนะครับทุกเพศสภาพแล้วก็เรื่องของความเท่าเทียมนะครับ แล้วก็ส่งเสียงตรงนี้เนี่ยไปยังต่างประเทศด้วย
ไม่ใช่แค่กลุ่ม แอล จี บี ที อย่างเดียวนะคะ สตรีเด็กผู้สูงอายุอะไรเงี้ยมันมันมีหลาย issue ที่เราควรจะมารวมกัน ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่หลาย ๆ คนรอคอยนะคะ